ช่วยแม่ถือก่อน คนเก่ง โอเค ไป เออ ปิดพัดลมก่อน อ่ะป้าค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะ อ่ะไป ไปนะ เอาไปให้ป้านะ ให้ป้าถอดเสื้อให้นะ ข้างนอกเมื่อวานแดดเปรี้ยง วันนี้ มัวหมอง อากาศแย่สุดๆ โอ้ย เอาไป ทางนี้ลูก ทางนี้ ทางนี้ นี่ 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 ทางนี้ เอาเพิ่น เออ เอาไปให้ป้า เอาขวดให้ป้า เดินไปไหนอะ เดินไปไหน ไม่เอาขวดให้ป้าเหรอ ไม่เอาขวดให้ป้าเก็บ เออ ไป เอาชามไปนี่ลูกชาม ชาม เอาชามไปให้ป้า เอาชามไป เอาเร็ว มาเอาชามไป เออ ชามลูกไม่ใช่มะพร้าว เออ เอาไป มาเลย มาตรงนี้ มาตรงนี้ อืม <laughs> อะไรอ่ะ
อะไรเอาใหม่เอาใหม่
เอ้ย มัน smart smart หน่อย โอ้โห วิตามินเรียบร้อยนะคะ วิตามินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอ่า อะไร เขาไม่ได้มาหาเรา อะไรเนี่ย ไป ไปฉี่เตรียมขึ้นบ้าน ไปฉี่เตรียมขึ้นบ้าน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเก็บแล้ว เป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ก็ให้แล้วขนมยังจะมาชักแงกแงกไม่พอใจ เดี๋ยวจะโดน ยัง ยัง กองผ้าแม่ล้มนะ เออ เออ กินกับพี่เก้นข้างล่างเมื่อกี้ก็ตั้งเยอะแล้ว ยังยังไม่พออีก ฮะ เก็บห้องไว้เรียบร้อยทุกคนดูนั่น กระจัดกระจายอยู่ตรงหน้าประตูนี่อีก เพียบ เออ ให้มันได้แบบนี้ เออ เออ โอ้โห เพลิดเพลินจำเริญใจมาก มีความสุขมาก ดู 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 โอ้โห ดูกระดึบกระดึบไปเลยนะ ลูกบอลหล่นก็กระดึบกระดึบ แม่แปรงขนดีกว่า แม่แปรงขนนะ ใช่ไหมหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อนทำไม ฮะเหนื่อยอะดิไปเล่นต่อเลยแม่ไม่สนใจหรอก ไม่สนใจหรอก เนี่ยขนก็ไม่ให้แปรงเนี่ยเช็ดตัวแล้วก็ขนก็ไม่ได้แปรงเนี่ย ฮะ ฮะ ไปเล่นต่อเลยไม่สนหรอกไม่ให้อะไรทั้งสิ้นด้วยอ้วนแล้วแม่ต้องหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ขนมลูกเพราะว่าลูกอ้วนแล้วเข้าใจไหมคะ ไปเลยไปนอนชักดิ้นชักงอเลยแม่จะท่องท่องในใจไว้ว่าอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ เพื่อหุ่นที่ดีเพื่อสุขภาพที่ดีของลูก เงยหน้าขึ้นมา เธอไปหยิบ พี่เป็ดมาให้แม่ก่อนเร็วๆพี่เป็ดยักษ์อ่ะเอามาให้แม่ก่อน <laughs> ดูท่านั่ง ดูท่านั่งเป็นอะไรเนี่ยนั่งท่านั่งอะไรเนี่ยแบะแสะเลยเอาไปลุกลุกไปเอาพี่เป็ดยักษ์ที่หน้าประตูให้แม่ก่อนแล้วแล้วจะให้ขนมเร็วๆลุกอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเร็วๆไม่หลอกไม่หลอกของจริงไปลุกก่อนลุกเร็วๆลุกไปเอามาเอามาเร็วๆเร็วๆพี่เป็ดยักษ์นะพี่เป็ดยักษ์นะพี่เป็ดยักษ์พี่เป็ดยักษ์พี่เป็ดยักษ์คิดดีๆ พี่เป็ดยักษ์หน้าประตูนั่นไง เห็นยังเห็นยังพี่เป็ดยักษ์ลูกพาเพลินนี่ข้างล่างที่พื้น นั่นไงตัวใหญ่อะ ไม่ใช่เอาเอาคันคันคันขึ้นมาเชียวอ้าว คันดากขึ้นมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่พาเพลินพาเพลิน พี่เป็ดยักษ์เอามาให้แม่นู่นไงที่พื้นน่ะลูกหันมาทางนี้ตรงที่นอนหนูอะ ตรงที่นอนหนูนู่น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  นั่นไงข้างหน้าข้างหน้า เออนั่นแหละนั่นไง อีกหน่อยนึงไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งหันหลังไป เดี๋ยวเอาให้ได้ดีคนเก่งอ่ะนั่นไง นั่นไงลูก หันหลังก่อน หันหลัง นี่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  นั่นไงพี่เป็ดพี่เป็ดหนูไม่ตั้งสติอ่ะนู่นไงพี่เป็ดยักษ์ อย่ามาโวยนู่นไง พี่เป็ดยักษ์ ที่พื้น เอองั้นไม่ต้องกินขนมอ่ะ เออ อย่ามาโวยอีกนั่นไง หันหลังไปที่นอนหนู ที่นอนหนู ที่นอนหนูอยู่ตรงไหน ที่พื้นที่นอนหนู นู่นไงมองนิ้วแม่สิ ก้มลง อย่านู่นไงเอามา อย่ามาใช้มุกให้แม่ลงไปชี้อย่าอย่าแม่รู้ทัน นู่นหยิบมาพี่เป็ดยักษ์ ไม่ได้ใช้ให้หยิบบ่อยลืมพี่เป็ดยักษ์นั่นไง นู่นไงข้างหลังอ่ะอ่ะไม่ได้ก็ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย ต้องให้แม่ลงไปชี้ แกล้งอ่ะ เนี่ยขึ้นมาทำไมบนนี้ไม่ต้องเอาไม่ต้องขึ้น โมโหไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ เออเออแกล้งแม่ให้ลงไปชี้ อ่านั่งลงเดี๋ยวใส่เสื้อก่อน เดี๋ยวไม่ให้ซะเลยเดี๋ยวไม่ให้ซะเลย อืมฮึม น่ะอ่ะ อืม ไป โอเค แม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอตัวไปเก็บตุ๊กตาคุณก่อนค่ะ